ครับคลิปนี้เฮาสิมาชมพระเครื่องนะครับ ศึกษาพระเครื่องไปนำกันพี่น้องครับ พระเมืองไทยเมืองสยามเฮาเศร้าพุทธพี่น้องเนาะ อ่า หลายแนวทางครับ บางผู้บางท่านกะมัก บางผู้บางท่านกะบ่มักบ่เป็นหยังครับ ชอบอยากศึกษากะเบิงพี่น้องครับ ผมทำคลิปนี้บ่ได้มา อ่าเกี่ยวกับธุรกิจนะพี่น้องเด้อนะครับ แต่ว่ามาแลกเปลี่ยนให้ความรู้ พระเครื่องนะครับ เป็นวัตถุมงคลนะครับ ของคนไทยคนชาวพุทธแล้วก็ เป็นเอกลักษณ์ อ่าเป็นรากเหง้านะครับ ของผู้เฮาพี่น้องครับ อ่าแล้วก็เป็นของขลัง อ่ามีพุทธคุณนะครับ <coughs> ขออภัยครับ พระที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ครับ องค์น้อยๆนะครับ องค์ไม่ใหญ่นะครับ แต่ว่า หาได้ยากนะครับ อ่าบางท่านก็ เบื้องหลังอ่านางพญาอาแมนครับ เป็นพระนางพญาครับ แต่ว่าเป็น พระนางพญาเนื้อดำนะครับ มีส่วนผสมของ อ่าเขาเรียกว่าคัมภีร์ เออเนาะพี่น้องเนาะอืม ที่เขาไปเผานะ นะครับ เออ หลวงพ่อกลวยครับ หลวงพ่อกลวย วัดโบสิตารามนะครับ โคสิตาราม ที่ชัยนาทนะครับ เป็นนางพญาองค์จิ๋วๆแต่ น้อยๆจังซี่ นะครับ เล็กแต่รสโตนะฮะ นะครับ บ่แม่นว่าน้อยๆจังซี่ สิถือได้ล่ะ นะครับ หายากด้านหลังนี้จะเป็น สีผึ่งนะครับ บางผู้บางท่านบอกให้ติดพรฟังว่า เอ่อเพิ่นนำสีผึ่งมาท่าพร้อมด้านหลัง หรือด้านหน้า เพิ่นว่าสีผึ่งของ เอ่ออันนี้บ่ฮู้นะครับแต่เขาบอกผมฟังนะจักใช่บ่ใช่นะครับบ่ใช่ก็ขออภัยเด้อ ของหลวงปู่ทาบ นะฮะหลวงปู่ทาบนี่ท่านจะเก่งเรื่องของสีผึ้งนะครับ มหาเสน่ห์ หลวงพ่อกลวยนี่ท่านอยู่ที่วัดโคสิตารามนะครับ ที่ชัยนาท นะฮะ ลูกศิษย์ลูกหาหลายแล้วก็พุทธคุณขลังนะครับ นะบอกให้ละเพิ่นเก่งนะ นะครับ มีคนบอกฟังว่ามีส่วนผสมน้ำเด้เนื้อพระของเพิ่น อ่าอันนี้เป็นเนื้อดำๆนี่เป็นผงใบลานพี่น้องครับผงคัมภีร์อ่ะคัมภีร์ใบลานอ่ะเอาไปเผา คัมภีร์ก็สิเป็น ของสมัยเก่านะที่มีคาถาหลายอย่างนะ นะครับ สุดยอดอีหลีแหละเพิ่นก็เอาไปเผานะ นะครับ พูดถึงว่าคาถานี่ก็มีคนสวดคนหยังก็สิเป็นมีความขลังอยู่แล้วนะ พี่น้องเนาะ เป็นนางพญานะครับ องค์เล็กๆนะครับ แต่ว่าหาได้ยากนะฮะ นะครับเปิงครับ ผมบอกว่าสิมีหลาย อ่าหลายพิมพ์หลายขนาดบอ นี่ฮะเบิงสังกติ ให้สังเกตสังกติพี่น้องครับนี่ลงมานี่ปั๊บ ปั๊บเห็นไหมฮะ คล้ายๆกับขอไข่เนาะพี่น้องเนาะ นี่เห็นไหมครับขึ้นประพาสไหล แล้วก็มีขีดตรงนี้นะครับ นะฮะ ด้านข้างๆนี่จะเป็นแคลไซต์นะครับแคลไซต์ ถ้าของนะครับเป็นพระหรือว่าเป็นของเป็นอีหยังเก่าๆเนี่ยกระสิบขึ้นแคลไซต์ เป็นเนื้อผงนะเนื้อดินนะครับ อันนี้จะเป็น เนื้อผงนะครับ นะฮะเนื้อผง นะครับสิมีเนื้อดินน้ำบอผมบ่หูจักแต่ว่าผมผสมเอ่อเพิ่นผสมผงใบล้านนะ เป็นคัมภีร์เก่าโบราณนะนี่ด้านนี้ เบิ้งหูครับ คมกริบเลย นะครับ มีคนบอกให้ฟังว่า เรียกว่าเป็นตำนานประวัติ ท่านได้ให้ ลูกศิษย์ลูกหานะครับ ไปที่ไหน ไปที่ระยองนะฮะบ้านค่าย ไปหาผู้ใด ไปหาหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับ ที่วัดละหารไร่ หรือตอนนั้นสิเป็นวัดละหารไร่ยังบ่ฮู้จักครับหรือจะเป็นวัดไร่มาลีก็ยังอยู่ผมบ่ฮู้นะครับแต่ว่า เพิ่นไปเฮ็ดหยัง เพิ่นให้ลูกศิษย์ลูกหานี่ไปขอ ผง นะครับ อ่าผงพายกุมารที่ตำเป็นผงแล้วนะผงพายกุมารนะพี่น้องครับ เอามาผสม นะครับเอามาผสมใส่พระของเพิ่น อันนี้ที่เป็นยุคเก่าๆนะพี่น้องครับ นะฮะหลวงพ่อกลวยนะครับ หลวงพ่อกลวยนะยุคเก่าๆนะฮะท่านจะเทศพระออกมาหลายนะครับ ท่านจะเฮ็ดอ่านะครับ ของขลังออกมาเยอะนะฮะ แต่เป็นยุคเก่าๆนี่ น่าจะ อยู่ในพศสองสี่กว่านะ นะครับ เพิ่นว่านะ แต่ว่าท่านจะมา คนที่นิยมอหย่างน่าเป็น อ่าสมเด็จอหย่างอ่า ข้างหลังน่าจะเป็นพระแม่ธรณีนะครับ ผมเคยมีอยู่แต่ว่าผม หายอ้ายไปแล้ว นะครับอ้ายเพิ่นเป็นหมอลำ เออเป็นหมอลำซิ่ง เรื่องของเมตตาเรื่องหยังหางานหาการนะเท่ากับแบ่งของดีให้กันนะ นะครับ นี่ฮะ เบิ้งแค่ใส่สวยครับเบิ้ง เบิ้งอ่าตรงนี้ฮะ มือเพิ่นเห็นไหมครับ เป็นพระเบิ้งองค์ไม่ใหญ่นะครับองค์น้อยนะครับองค์นิดเดียวเองนะครับเบิ้งความสวยงามนะครับ คลิปนี้เข้ามาชมพระเครื่องครับศึกษาพระเครื่องเมืองไทยพี่น้องครับ พระที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ก็คือหลวงพ่อกลวยนะพี่น้องเด้อนะครับสมเด็จนางพญานะครับ พระนางพญาจิ๋วเล็กๆแหละฮะ นะครับด้านหลังนี่จะเป็นสีผึ่งนะฮะ นะครับสีผึ่ง นะครับ ออกเขียวๆออก คล้ำๆนะครับ นี่ฮะด้านหลังนะครับบูฮูว่าเป็นสีผึ่งของ หลวงพ่อทาบหรือเปล่านะฮะแต่บางผู้บางคนอาจจะบูฮูจักดอกผู้บริเวณพระ นะ มีไว้ก็ดีพี่น้องครับไม่คุ้มครองเฮ้านะฮะ นะครับของที่มองบ่เห็นนี่ นะ มันมีจริงนะพี่น้องครับบ่จะเป็นภูตผีปีศาจ อ่าโชคลาภอหย่างทุกอย่างบ่ว่าจะเป็นชาติใดนะครับพี่น้องครับถือโชคถือลางคือกัน ประเทศฝรั่งเขาก็มีเด้ ผีก็ได้ มีอยู่ครับท่านเข้าเดกูล่ามีจริงเด้เป็นแป้มพงแป้มไพ่นี่มีจริงบ่มีจริงเขาจะมีเรื่องเล่ามาเฮ็ดเป็นหนังเป็นหนังให้เฮาเบิ่งให้จังได นะครับ มีเรื่องเล่าให้ เฮาติดตามอยู่เด้อพี่น้องครับ ประเทศอเมริกาจังซี่ รัฐอีหยังฮึ ไอ้ ข่อยลืมละแต่ว่าในหนังอ่ะดังให้รัฐนี่ ผีแวมไพร์หลายนะเป็นว่า เออ มีครับประเทศทุกประเทศมีผีหมดล่ะพี่น้องครับผีอยู่ทุกหนทุกแห่งนั่นแหละ วิญญาณนะครับ โชคลาภก็อยู่ทุกคนทุกแห่งบางผู้บางคนเฮ็ดอีหยังก็บ่รุ่งบ่เรื่อง บัดได้ของดีไปขึ้นคล้องสิพระเครื่องสิกะหนุนดวงเฮาครับทำให้เฮา อ่ามีโชคมีลาภ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะพี่น้องครับอย่ามองข้ามนะครับ อย่าว่าเป็นเรื่องไร้สาระนะพี่น้องเด้อนะครับเห็นเล็กๆอย่างนี้ก็รถโตนะฮะ เออสิบอกใครว่าเงินหมื่นบ่ได้แตะนะ เล็งกันนี่ อ่าอันนี้พูดให้ฟังนะครับเออบางผู้บางคนก็ว่า ไร้สาระว่าสั้นแต่ว่าผมนำพระ มาให้ท่านดูนะครับเพื่อการศึกษา นะครับหามี เออถ้ามีกับพุ่นละไปให้เซียนใหญ่เขาอยู่กรุงเทพละไปหา เออ คารับเซาอืมดีบ่ดีอาจสิมีเงินกลับบ้านอาจสิตั้งตัวได้บ่ได้บ่แม่นธรรมดาเด้ เออเกิดพ่อแม่เอาสมเด็จวัดระฆังไว้ให้เฮาบ่ฮู้ว่าของแท้ของเก้ เอาไปให้เซียนกระจอกแถวบ้านข่อยเบิ่งว่าเก้เพิ่นว่า แต่ว่าเอาไปให้เซียนใหญ่เขาซับเซานี่ ว้าย บ่ธรรมดาเลยครับขอบคุณทุกท่านทุกท่านนะครับขอบคุณมากๆเลยที่ให้เกียรติที่ตามรับชมพี่น้องครับมา ชมกันนะครับสมเด็จนางพญาองค์เล็กๆองค์จิ๋วๆของหลวงพ่อกวยนะครับ วัดโฆสิตารามที่ชัยนาท คลิปนี้จบสำนี้ครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ทุกท่านมีความสุขสวัสดีครับ